What I Eat in a Day ฉบับคนท้อง เก้า เดือนที่ประเทศเกาหลีใต้มาแล้วค่ะ เช้าวันนี้แม่กินเป็นขนมปังแล้วก็กล้วยนะคะ ตกบ่ายมาวันนี้แม่ก็กินเป็นข้าวไก่ทอดแล้วก็ผัดฟักทองค่ะ
กิน
ข้าวเสร็จก็ต้องเดินย่อยอาหารด้วยการไปรับพัสดุหน้าบ้านค่ะ แกะกับแม่ อี พี สิบ เดี๋ยวลงให้ถัดไปเลยนะคะ ตัดภาพมาที่มื้อเย็นวันนี้แม่กินเป็นสลัดผักค่ะ แล้วก็เป็นเห็ดเข็มทองห่อเบคอน ส่วนอาป้าก็จะกินเป็นสเต็กปลาหมึกนะคะ
อืม
แต่ว่าแม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะหาหมอมาตอนนี้เจ้าเด็กในท้องก็หนักสองกิโลห้าขีดแล้วค่ะอาหารที่กินก็จะพยายามสลับสลับกันไปนะคะ
เมื่อวานไป อาหาร
พยายามกินไม่ให้ซ้ำ วันนี้คาร์โบไฮเดรตที่เลือกกินก็จะเป็นมันหวานนะคะ แล้วก็ทานกับเบคอน แล้วก็สลัดผัก สลัดผักแม่ก็จะใส่สับปะรดลงไปด้วยนะคะ ส่วนน้ำสลัดเนี่ยใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ หลังจากที่ไม่ได้กินข้าวนะคะ ตอนเที่ยงคืนก็ลุกขึ้นมากินนมอีกหนึ่งแก้วกับขนมปังอีกหนึ่งชิ้น